อ่ะ หลังสอนแล้วเนาะนี้มาดูว่า เป็นไงเวลาที่ที่ใช้พอดีไหมเมื่อกี้เขา
เวลามันมันจะนานตรงที่ทำทำทำ
ถ้าได้ ทำ
กิจกรรม
ชิ้นงานหน่อยใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเด็กต้องใช้
ใช้เวลาพอสมควรเราอาจจะปรับ
เวลา
เพิ่มนิดนึงดูทำบางส่วนมาให้แล้วแต่นี่ก็ทำบางส่วนมาให้แล้วเนาะ
ครับผม
บางทีเช่นโดเรมอนเนี่ยบางทีเราอาจจะมี มีรูปมาแล้ว แล้วก็มามาแปะนิดๆหน่อยๆถ้ามาทำทั้งหมดมันจะนาน เสียเวลาหรือดาวมีการแตกเกิดขึ้นแทนที่จะนั่งวาดมันก็จะจะเป็นการประกอบชิ้นส่วน
มีสติกเกอร์
เสนอนี้มีท่านใดเสนอไหม เสียงดังฟังชัดเนาะครูเขาสุดยอด
ค่ะเสียงเสียงไพเราะค่ะชวนฟัง
กันบ้างครับอาจจะ
ดึงดึงดูดนักเรียน
ตกราวตก
แต่พูดเร็วไปนิดนึงนิดหน่อย
มีมีนิดเดียวเนาะแล้วก็ตัว ตัวที่เป็น คำถามบางครั้งเรารู้สึกว่าจะข้ามไปนิดนึงนะครับคำถามหลักปรัชญา โอเคที่ที่มันจะสะท้อนนะครับ
ส่วนของ ผมก็จะเพิ่มเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับในส่วนของ ช่วงแรกคือสื่อที่จะเป็น เหมือนเป็นใบความรู้ที่เขาให้ที่ให้เขาเอามาใช้ในกิจกรรมนะครับก็จะเพิ่มตรงนี้มานิดนึง เพราะว่าบางบางคนบางมันสาระที่เรียนมาแล้วจริงแต่บางคนวางสมุดมีหนังสือแต่บางคนก็ไม่มีอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึง ก็มีส่วนเดียวแต่ที่เหลือก็โอเคนะครับเด็ก active ดี
ขอชมเชยชมเชยชมเชยน้อง ชมเชยอายุมากลูกมากชมเชย
โอเคจะดีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า นักเรียนในในแต่ละกิจกรรมนะคะนักเรียนมีความกระตือรือร้นแล้วก็ให้ความสนใจครูตลอดเวลาค่ะ มีมีบ้างนิดหน่อยที่ มีคุยนิดหน่อยที่ไม่ได้ฟังครูมีแค่นิดเดียวแค่นั้นที่เหลือโอเคมากๆค่ะ
เพิ่มเติมนิดนึงตอน exit ticket เนาะ ถ้าเรามีกระดาษที่เป็นคำถาม ให้พร้อมเลยมันจะดีคือถ้าเด็กเสียเวลาเขียน เขียนคำถาม เขียนคำถามได้เลยแล้วก็ให้เขาตอบ มันก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ขอชื่นชม คุณครูผู้สอนก็ หากิจกรรมดีๆให้นักเรียนได้พัฒนา
สำหรับคณิตศาสตร์ที่
สุดยอดมากเลย
สามารถเชื่อมโยงได้
ครับมันมันเชื่อมโยงไปในหลายวิชาได้ครับอย่างวิชาพละศาสตร์ คำนวณหาพื้นที่ของสนามอะไรเงี้ยได้หมดดีหมดครับเรื่องของ ของการ ทำสนามเนี่ยเนี่ยอย่างโรงเรียนเราได้สนามใหม่ก็ พาคุณครูสอนเนี่ย
เดี๋ยวโอกาสหน้ามีการบูรณาการ
ใช่ครับแน่นอนครับ
อ่ะ ขอบคุณทุกท่านมาก model teacher จะพูดอะไรไหมครับ
ก็ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่ที่มาร่วมสังเกตการสอนแล้วก็สะท้อนผลนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเองในในครั้งถัดไปนะครับ
โอเค
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ